นี่ค่ะ กลับมาถึงบ้านมากินต้มมาม่า ปรุงตอนนี่ค่ะ เอามีหมูสับเดี๋ยวจะใส่หมู กินไปเลย ไม่เอาเผ็ด กลัวเผ็ด มาค่ะ เสร็จแล้ว กินด้วยกัน นี่แหละค่ะ อาหารทำง่ายๆจ้า กลับถึงบ้านเพื่อนเอาซาลาเปามาฝาก เพื่อนซื้อมากล่องนี้เจ็ดสิบสี่ร้อยบาทบ้านเราค่ะ ไม่แพง นี่ค่ะ น่ากินมาก อืม อร่อย ใส่ไข่แดงด้วย ซาลาเปา นานๆจะได้กิน ต้มน้ำซุปใบแต่ มื้อเช้านี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำ ปอเปี๊ยะยวน เป็ดก็ยังไม่ได้ทำ ซื้อมาเมื่อวานนี้ตัวสามกิโลนะ ใกล้เทศกาลคริสต์มาส ลดไม่ได้หรอกน้ำหนัก กินอย่างเดียว อืมทำไมมันอร่อยแท้ ทุกวันนี้ อาหาร เกาหลีแบบ เครื่องปรุงอะไรอะที่ร้านนั้นขายอยู่ที่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตของประเทศเดนมาร์กก็มีหมดแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้อง ไปร้าน เกาหลีหรือว่าร้านอะไรเนาะของไทยก็มีขาย เพราะว่าอาหารเอเชียนี่ ติดลำดับ ของโลกเลยค่ะ แซ่บ อีกสามอาทิตย์ <coughs> กลับเมืองไทยแล้วพี่น้องเอ้ย ห้าอาทิตย์ ใช้ holiday ให้หมดเลย ทำงานอยู่เมืองนอกก็ดีแบบนี้แหละ มีวันหยุดเยอะ ถามว่ามาอยู่เมืองนอกข้อดีเยอะไหมข้อดีเยอะ ข้อดีเยอะกว่าข้อเสีย ความปลอดภัยเขาก็สูง ก็จากเงินที่เราจ่ายภาษีนี่แหละพี่น้อง ชิมซาลาเปาด้วย อืมอร่อยมากเลย อืม อร่อย กินไม่หมด อยู่กันสองคน ซื้อ อันนี้เพื่อนซื้อมาจาก คนไทยทำแบบ อืมอร่อย อืม สดน้ำด้วย อือหือ กินมาต้มมาม่าเกาหลีวันนี้ได้อร่อยมาก แค่เอาเส้นส่วนมาก แค่เอาเส้นแต่น้ำก๋วยเตี๋ยวเราต้มเองเนาะ อือหือ อร่อย ดูชามก๋วยเตี๋ยวชามเนี่ย ใหญ่ขนาดนั้น อืมอิ่ม อืม ผักทำไมล้มละเลระนาด เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปย้ายใส่กระถางเอาไปใส่กระถาง คิดว่ามันไม่ขึ้นหรอกเนาะ ขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อย่างไม่ได้เราก็ได้เก็บกินเนาะ ส่วนมากคนที่นี่เขาจะไม่ปลูกนะเขาจะมาวางไว้ใส่กรอบหน้าตาเอาไปทำกับข้าวสองครั้งสามครั้งเขาก็ทิ้ง เขาไม่เหมือนเรา โอ้อิ่มน้อง ไม่ไหวแล้ว โอเคเอาไว้เจอกันจ้า โอเคค่ะ พี่น้องไว้เจอกันค่ะ ไปแล้วค่ะ พี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้า ไปแล้วค่ะ เจอกันจ้า เดี๋ยวจะทำ ของลุงมี ไส้กรอก ไส้กรอกบ้านเขาอร่อยนะ เดี๋ยว จะต้มมันฝรั่งหรือแกจะกินกับอะไรก็ไม่รู้ กับข้าวเมื่อวานนี้ก็ยัง ปลาก็ยัง แกงแกงเผ็ดปลา ปลาแซลมอน ปอเปี๊ยะทอดก็ยัง กินใหม่ไปเรื่อย แปลก โอเคค่ะพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็มาไม่มีอะไรหรอกค่ะ มาชวนพี่น้องกินเหมือนเดิม ไม่มีเรื่องเล่าไม่รู้จะเล่าอะไร กินไม่หมดมันก้อนใหญ่ เดี๋ยวจะเขียนหาเพื่อนให้มาเอาไปกินที่ทำงาน วันนี้เขาทำงาน โอเคค่ะ